สวัสดีครับผมต้นฮักกกอกนะครับคลิปนี้ก็มารอใส่บาตรกันนะครับผม ก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามในช่องต้นฮักกกอกนะครับรวมถึงการดูคลิปดูโฆษณา นะครับ ให้ด้วยนะครับดูคลิปดูไลฟ์สดสักคนละ3 นาทีขึ้นไปนะครับรวมถึงไม่ข้ามโฆษณาด้วยนะครับไม่ข้ามโฆษณานะครับแล้วก็อย่าลืมสนับสนุนผลิตภัณฑ์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นไลท์แม็กลูทีนแซด บายมั่งมีนะครับแล้วก็รวมถึงชามาดิพีชกาแฟกกอกผลิตภัณฑ์ไลท์เม็กนะครับ แล้วก็นะครับผม เพื่อเป็นการสนับสนุนการสร้างรายได้ให้กับต้นฮักกกอกนะครับ ผม แล้วก็คลิปนี้นะครับก็ มารอใส่บาตรกันนะครับมารอใส่บาตรกันนะครับ นี่นะครับมารอใส่บาตรกันนะครับ FC นะครับตอนนี้พระก็กำลังเดินมาแล้วนะครับ พระกำลังเดินมาแล้วนะครับ นี่นะครับ พระเดินมาแล้วนะครับผม นะครับ FC เห็นจะไกลไหมครับเห็นจะไกลไหม นะครับนี่นะครับเห็นมาแต่ไกลป่ะครับนะครับ ที่กำลังนะครับ นี่นะครับก็ นี่นะครับ FC นะครับนี่นะครับที่เห็นมาแต่ไกลนู่นนะครับFC นะครับที่ตาชาญนะครับตาชาญขับมอเตอร์ไซค์มานำหน้ามาแล้วนะครับนั่นนะครับที่ตาชาญเลี้ยวนะครับนั่นมอเตอร์ไซค์ที่ตาชาญเลี้ยวนะครับต้นฮักอยากเห็นป้ายบริษัท พาไปดูหน่อยได้ไหมคะ ครับผม เดี๋ยว นะครับ นี่นะครับเดี๋ยวผมพามาดูนะครับ FC นะครับป้ายบริษัทนะครับ คุณป้าลำไพก็สวัสดีค่ะมากดไลค์ให้แล้วนะคะ นะครับผมนี่นะครับ ครับผมเดี๋ยวผมพาไปดูให้นะครับแต่ตอนนี้เรามาใส่บาตรกันก่อนนะครับ ผมพาไปดูให้นะครับ ตอนนี้นะครับพี่แอนแฟมิลี่นะครับพี่แอนแฟมิลี่นะครับก็ เตรียมตัวที่จะใส่บาตรแล้วนะครับ พี่แอนแฟมิลี่นะครับก็คุณรัชยา นะครับนี่นะครับ สวัสดีตอนเช้าค่ะต้นฮักนะครับนี่นะครับมาใส่บาตรกันในตอนเช้านะครับ นี่ครับพระมาแล้วนะครับพระมาแล้วนะครับ FC เรามาใส่บาตรด้วยกันก่อนนะครับ นี่นะครับพระก็กำลังเดินมานะครับณตอนนี้นะครับ พี่แอนแฟมิลี่นะครับก็ใส่บาตรนะครับมาใส่บาตรด้วยกันนะครับอนุโมทนาสาธุด้วยนะครับอนุโมทนาสาธุนะครับ
เดี๋ยวขาตั้งกล้องให้นะ เอ้า เสือพามาจะถ่ายจะเอาอะไรถ่าย
นี่ครับแล้วก็พี่แอน ใส่บาตรเสร็จแล้วนะครับก็มาพี่เฟื่องบุญชู พี่เฟื่องบุญชูนะครับพี่เฟื่องบุญชูนะครับ พี่เฟื่องบุญชูก็มาแล้วนะมาใส่บาตรแล้วนะครับพี่เฟื่องบุญชูนะครับ
สวัสดีทุกท่านที่รับชมช่องใหม่นะฮะฝากช่องใหม่ด้วยนะครับเสือพามานะครับ เสือพามา
นี่ครับตาชาญก็มาแล้วนะครับตาชาญนะครับ
กิจประจำวันนะเป็นกิจวัตร
นะครับนี่นะครับตาชาญมาแล้วนะครับ
แต่วันนี้มาในนามช่องเสือพามาเดี๋ยวเรามาใส่บาตร
นี่นะครับพี่เสือก็มาใส่รอใส่บาตรนะครับนี่นะครับพระมาแล้วนะครับ นี่นะครับพระมาแล้วนะครับนี่นะครับนี่นะครับ นะครับวันนี้พระมาสี่รูปนะครับวันนี้พระมาสี่รูปนะครับ
ช่างคงใส่บาตรด้วยนะคะ
นี่ครับสวัสดีครับตา นี่ครับตาก็มาด้วยนะครับ
อันนี้ก็เห็นไหมคะภาพบรรยากาศยามเช้า
นี่ครับพ่อฟื้น ก็ใส่บาตรด้วยนะครับพ่อฟื้นแม่คำใสนะครับ ก็แม่คำใสก็ใส่บาตรทุกเช้าเลยนะครับนี่นะครับ นี่นะครับพ่อฟื้นแม่คำใสก็ใส่บาตรแต่เช้านะครับนี่นะครับ นี่นะครับพระก็เดินกลับวัดแล้วครับนี่นะครับ วันนี้นะครับ สาธุนะครับนี่นะครับอัน นะครับพระก็เตรียมตัวจะกลับวัดแล้วนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับพระมาแต่เช้าแล้วนะครับนี่นะครับขนุนกับมะขามนะครับ
บริษัทมนโอม นี่ค่ะ บริษัทมนโอมมาแล้วนะคะ
มะขามกับขนุนนะครับมะขามกับขนุนนะครับก็เล่นอย่างสนุกสนานมากเลยนะครับ
นี่ค่ะตัวน้อยนะคะ
อยากออกอยากออก
อยากออกนะครับ
หนูอยากออกหนูอยากออกแล้วคนเยอะเยอะหนูอยากเล่นด้วย
อ๋อตูมตามโดนปิดช่องสงสารมากๆอ๋อตูมตามโดนปิดช่องบอก
เขาออกหน่อยเขาออกหน่อย
นี่นะครับก็มาดูบริษัทกัน
อ้าวตรงนี้
นี่ค่ะบริษัทมนโอมนะคะโฮมซับจำกัด
ที่เคยออกออกไม่ได้
นะคะลุงบอกว่าถ้าใครมีสินค้าอะไรก็ให้เรามาไลฟ์สดตรงนี้ขายของนะคะตรงนี้
กั้นแล้ว นี่นะฮะปกติจะแอบออกรูนี้นะฮะ
นะคะเพราะว่าตรงนี้ก็จะมี
นี่นะครับก็
ปกติจะแอบออกรูนี้นะฮะแต่ว่าออกไม่ได้แล้วนะฮะ
ป้ายนะคะ สุดยอดมากเลยค่ะ FC ทุกคน
ป้ายสวยงามมากเลยนะครับนี่นะครับ
นี่ค่ะ นี่ค่ะ เป็นความ
โตเร็ว
แล้วก็พรมน้ำมนต์เรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยแล้วครับเมื่อคืนเราก็ได้รับน้ำมนต์เรียบร้อย
นะคะ ปลุกเสกเรียบร้อย
ใช่ครับ
จากพระอาจารย์พล
ใช่ครับ
นะคะ
นะครับ
นี่สวยไหมคะ FC ทุกคน
นี่นะครับสวยงามมากนะครับ FC
ครับ อ๋อ
นี่นะครับป้ายสวยงามมากนะครับมนโอมโฮม
อ๋อไปก๊อปปี้คลิปเขามาลงช่องตัวเองอ๋อจ้ะจ้ะ
นี่นะครับนี่นะครับก็นี่นะครับป้ายนะครับ FC นะครับป้ายสวยงามมากนะครับ
อืม สวยไหมคะป้ายสวยไหม
โชว์ก่อน
นี่นะครับโอ้นะครับ
ก็แย่งกันนะคะทุกคนก็
ขอบคุณการรับชมนะสวัสดีคุณกาหลงครับ
โอ้ยยังไม่ได้กรวดน้ำเลย
เขาก็แย่งกันนะคะ
คุณสิริยานะพี่หน่อยนะสวัสดีครับ
มานี่ครับมานี่ครับ มานี่ครับโอ้โห
คุณสิทธิศักดิ์สวัสดีครับ
จะทำอะไรจะทำ
ขอโทษครับพี่เสือ
โอเคค่ะคลิปนี้ขออนุญาตลงคลิปเพียงแค่นี้นะ
อะไรอยากออก อยากออกโอ้ชิงเลยนะคะ
นะครับนี่นะครับอ๋ออยากออก
คุณสำเนียง
ก็ชิงกันเอา
มากเลยนะครับ
นะช่วยคลิปนะครับพยายามแคท
หน้านะคะ นั่นเห็นไหมคะ
พี่สิทธิศักดิ์บอกลุง
อุ้ยอุ้ยร้องเพลง
คุณแดงนะ
จะไม่ล้างตู้
แล้วนะ
โอเค
เย็น
โอ้ยร้องเพลงแล้วนะ
แล้วครับรับชมจากจังหวัดตราด
กดดันแล้ว
นี่นะครับนี่นะครับ
พอเห็นกล้องแล้วก็ร้องเพลงอุ้ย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 
ค่ะเป็นกำลังใจให้จ้ะขอบคุณค่ะ
อย่าแย่งกันอย่าแย่งกัน
อย่าเสียงดังอย่าเสียงดังอย่าเสียงดัง
พี่พอดียินดีกับลุงป้าด้วย
ไลฟ์อยู่ไลฟ์อยู่อย่าเสียงดัง
เมื่อ
อะไรจะขนาด
เข้ามาแล้วนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามในช่องต้นฮักกกอกด้วยนะครับอย
ไม่เอาไม่เอา no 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 ขอร้องขอร้อง อุ้ยอยากออกอยากออกอยากออก
อยาก่ออกไม่เอาลูกไม่เอา
าลืมนะครับดูคลิปดูไลฟ์สดให้ต้นฮักกกอกด้วยนะครับ
ไม่เอานะคะไม่เอา
สักคนละ3 นาทีนะครับ
วันนี้ก็นะฮะอย่างที่พี่เสือบอกไปตั้งแต่เช้าเนาะนะฮะ
สักคนละ3 นาทีรวมถึงการ
เรามา ดีนะฮะเมื่อวาน
ดู
เลิกงานยามดีนะ
โฆษณาให้ด้วยนะครับดูโฆษณาให้ด้วยนะครับ
ร้องเพลงแล้วนะครับร้องเพลงแล้วนะคะโอ้โหโอ้โหโอ้โห
นะครับดูโฆษณาให้ด้วยนะครับดูโฆษณาให้ด้วยนะครับ
โอ้โหอยากออกอยากออก อุ้ยตุยลุยตุยลุย
แล้วก็รวม ถึง
bye bye ก่อนนะคะ bye bye ก่อนนะคะ
สละเวลามาสัก คนละ 3 นาที
bye bye จ๊ะเอนะคะจ๊ะเอนะคะ
นี่นะครับ
พอแล้วค่ะ
ออกได้นะครับจะออกได้นะครับนี่นะครับก็ดู โฆษณาดูคลิปสักคนละ3 นาทีนะครับเพื่อเป็นการเปิดสร้างรายได้นะครับให้ AI นะครับ เปิดระบบ การมองเห็นนะครับเปิดระบบการมองเห็นนะครับ นะครับผม นี่นะครับก็เป็นบรรยากาศตรงนี้เลยนะครับ สวยงามมากเลยนะครับนะครับผม นี่นะครับแล้วก็มะขามกับ ขนุนนะครับนี่นะครับมะขามกับขนุนนะครับ โอ้สวยงามมากนะครับสวยงามมากนะครับ นี่นะครับก็เป็นบรรยากาศณตอนนี้นะครับ นี่ครับอ๋อขนุนกับมะขามนะครับตัวสีดำคือมะขามตัวสีขาวคือ ขนุนนะครับตัวสีขาวคือขนุนนะครับนี่นะครับ นะก็อยากออกมาข้างนอกนะครับอยากจะออกมาข้างนอกเลยนะครับ FC นะครับ อยากออกมาข้างนอกนะครับก็โอ้ไม่มีออกมาข้างนอกไม่ได้นะครับออกมาข้างนอกไม่ได้นะครับ นี่นะครับก็เป็นบรรยากาศณตอนนี้นะครับ ขนุนก็มะขามนะครับอ๋อขนุนก็ยังเล่นอยู่นะครับผม แล้วก็มะขามดูครับดูมะขามนะครับ FC นะครับดูมะขามนะครับ นี่นะครับก็เป็นบรรยากาศนะตอนนี้นะครับแล้วก็ คลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้ด้วยนะครับอ้าวไปไหนแล้วไปไหนแล้วไปไหนแล้ว นี่นะครับไปไหนแล้วไปไหนแล้วนะครับนี่นะครับ แล้วก็อย่าลืมดูคลิปดูไลฟ์สดสักคนละ3 นาทีรวมถึงการดูโฆษณาให้ด้วยนะครับ ก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยนะครับนี่นะครับก็เป็นบรรยากาศณตอนนี้นะครับ แล้วก็ อย่าลืมนะครับ ท่านใดที่ต้องการสั่งซื้อผลิตภัณฑ์ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นไลท์แม็กนะครับชามาดิพีกาแฟกกอก กาแฟกกอกนะครับรวมถึงการ ดูผลิตภัณฑ์ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็น ลีอานะครับรูทีนแซดบายมั่งมีนะครับผม รูทีนแซดบายมั่งมีนะครับ ก็ขอขอบพระคุณนะครับแล้วก็กาแฟกกอกนะครับก็ขอขอบพระคุณนะครับสำหรับ FC ทุกๆท่านนะครับที่ สนับสนุนผลิตภัณฑ์ต่างๆนะครับสนับสนุนผลิตภัณฑ์ต่างๆนะครับก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับ นี่ครับโอ้ ก็ขอขอบพระคุณมากเลยนะครับที่แวะเวียนมาเป็นกำลังใจให้ณขณะนี้นะครับ นี่ครับโอ้ นี่นะครับเป็นบรรยากาศณตอนนี้นะครับ
เข้าห้องน้ำแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวแอร์สมอนแป๊บเดียวนะครับผมฝากในการช่องน้องใหม่เสือพามาเลยนะขอเวลาเข้าห้องน้ำ7 นาทีนะครับ
นี่นะครับก็เป็นบรรยากาศตอนนี้นะครับแล้วก็ คลิปนี้นะครับก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับ ลงคลิปเลยนะครับขออนุญาตลงคลิปเลยนะครับ